เส้นทางจากเมืองน้ำตู้ไปยังแสนหวีนั้นมีดอยสูงป่าดงพงไพรกั้นขวาง ผู้คนเดินทางกองม้าต่างลาต่างที่เคยใช้เส้นทางสายนี้ล้วนรับรู้กันดีว่าบริเวณป่าบนสันดอยที่มีพระธาตุร้างตั้งอยู่เป็นสถานที่อาถรรพ์ลึกลับ มีภูตผีวิญญาณไพรสิงสู่อยู่เป็นจำนวนมากพระธาตุร้างบนดอยนี้เป็นพระธาตุโบราณเก่าแก่อายุหลายร้อยปีชูยอดแหลมโผล่สูงขึ้นมาให้เห็นเป็นสีดำทะมึนแวดล้อมไปด้วยหมู่แมกไม้นานาพันธุ์ผู้คนเรียกพระธาตุเจดีย์ร้างองค์นี้ว่ากองมูหลำหรือพระธาตุดำเพราะมองไกลๆจะเห็นเป็นสีดำๆเนื่องจากเป็นพระธาตุโบราณไม่มีการบูรณะซ่อมแซมทาสีใหม่มานานแสนนานแล้ว พระธาตุดอยดำนี้ผู้คนและกองม้าต่างที่รับรู้กิตติศัพท์จะไม่หยุดพักที่ดอยนี้ มืดค่ำเพียงไรก็จะต้องเดินห่างผ่านไปให้พ้นเสมอทุกคนที่รู้จะพากันหยุดยกมือน้อมไหว้แล้วพูดพึมพำสวดมนต์กล่าวคำนอบน้อมแสดงสัมมาคารวะบ้างก็เด็ดดอกไม้ป่าหรือสิ่งของเครื่องบูชาข้าวน้ำตามแต่จะมีวางถวายไว้บนโขดหินขนาดใหญ่ในบริเวณนั้นโดยนึกน้อมในใจว่า สาธุข้าพเจ้าขอน้อมไหว้บูชาองค์พระธาตุเจดีย์ดำด้วยความเคารพแล้วก็จะพากันรีบผ่านไปไม่หยุดพักค้างแรมคืน มีตำนานคำเล่าลือกันว่าผีที่เฝ้าพระธาตุดำซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากมาย ไม่ชอบให้ผู้คนส่งเสียงเอะอะ กองม้าต่างลาต่างวัวต่างที่มีผู้คนดื่มเหล้าเมายายิงปืนกันด้วยความคึกคะนองหรือล่าสัตว์ในบริเวณนี้จะไม่อาจพักแรมกันพ้นข้ามคืนได้เลย จะต้องมีอันเป็นไปประสบกับเหตุร้ายต้องกระเจิงหนีกันไปอกสั่นขวัญหายกันไปเสมอเสมอ แต่ก็ยังมีผู้คนต่างถิ่นกองม้าต่างวัวต่างต่างถิ่นอีกมากมาย ที่ยังไม่รู้เรื่องราวอาถรรพ์นี้ และต่างก็ได้พบกับเหตุการณ์อันเป็นเสมือนบทเรียนที่น่าสะพรึงกลัว บ่ายวันหนึ่งมีกองคาราวานม้าต่างของชาวฮ่อจำนวน60ตัวและผู้คนจำนวน23คนเดินทางขนสินค้าผ่านมาถึงป่าดอยพระธาตุดำแห่งนั้น คาราวานม้าต่างกองนี้เป็นคาราวานฝิ่นพอมาถึงป่าริมห้วยใกล้พระธาตุดำก็พากันหยุดพักแรมคืนหัวหน้าผู้ควบคุมกองคาราวานฝิ่นชื่อนายฟ้านเมื่อปลดต่างบรรทุกฝิ่นลงจากหลังม้าแล้ว ก่อนที่จะให้ลูกน้องพาม้าไปกินน้ำกินหญ้าก็สั่งลูกน้องทุกคนขึ้นว่า นี่พวกแกทุกๆคนไปแล้วก็หากับข้าวมื้อเย็นมาด้วยนะเสบียงกรังของพวกเราใกล้จะหมดแล้ว พวกลูกน้องต่างรับคำแล้วแยกย้ายกันไปพักต่อมาเสียงปืนของคนในกองม้าต่างก็ดังขึ้นตรงโน้นตรงนี้ใครเจอนกก็ยิงนกใครเจอกระรอกกระแตหรือสัตว์อื่นๆชนิดใดๆที่ชายป่าริมห้วยอยู่ในระยะที่ยิงได้ก็ต่างพากันยิงใส่ทั้งสิ้น เพื่อนำสัตว์เหล่านั้นมาทำเป็นกับข้าวมื้อเย็น ส่วนนายฟ้านกับลูกน้องอีกคนหนึ่งก็สะพายปืนเดินไปในป่าบนดอยสำรวจดูร่องรอยของสัตว์ป่าที่อาจจะมีอยู่ในบริเวณนั้น ครั้นพอเดินไปได้เพียงพักเดียวก็ได้แลเห็นรอยเก้งกวางหลายตัวปรากฏอยู่บนพื้นดินใต้หมู่แมกไม้ นายฟ้านเมื่อได้เห็นก็ดีใจพูดบอกลูกน้องที่ตามมาว่า เฮ้ยเจ้าซิ่วนั่นรอยกวางรอยเก้งเห็นไหมมันเดินมุ่งหน้าไปทางโน้น โอ้เห็นแล้วนายฟ้านรอยยังไม่ใหม่อยู่เลยมันคงจะอยู่ในป่าใกล้ๆนี้แหละ ไปรีบตามไปหากโชคดีเจอมันเราจะได้เนื้อรมควันอร่อยๆเก็บไว้เป็นเสบียงกลางทาง นายฟ้านหัวหน้ากองคาราวานฝิ่นปลดปืนยาวที่สะพายอยู่ออกจากบ่าก้าวเท้าตามรอยกลุ่มเก้งกวางไปอย่างรวดเร็วโดยมีลูกน้องตามหลังไปติดๆคนทั้งสองพากันเดินไปจนถึงองค์พระธาตุเจดีย์ร้างซึ่งแวดล้อมด้วยไพรพง นายฟ้านเจดีย์อะไรใหญ่โตตั้งอยู่ในป่านี้ นายซิ่วแงนคอมองดูอย่างพิศวง เจดีย์อะไรก็ช่างมันเถอะนาโน่น รอยกวางใหญ่นั่นมันไปทางโน้นแล้ว รอยเก้งกวางกลุ่มนั้นไปหยุดอยู่ที่แอ่งน้ำใหญ่ด้านหลังองค์พระธาตุเจดีย์ รอบๆแอ่งน้ำนั้นเต็มไปด้วยรอยสัตว์ที่ลงมากินน้ำ โอ้โหเจอแล้วจุดรวมของพวกมันรอยใหญ่ๆทั้งนั้นคืนนี้เอ็งกับข้ามาดักซุ่มยิงกันดีกว่าต้องได้เนื้อกวางเป็นเสบียงแน่นอน คนทั้งสองสำรวจหาจุดซุ่มยิงและพบพุ่มไม้ใหญ่พุ่มหนึ่งอยู่ใกล้ๆกับด้านหลังขององค์พระธาตุเจดีย์ดำจึงเข้าไปตัดถางทำที่ซุ่มกำบังไพรไว้ ตรงนี้เหมาะมากเวลาพวกมันเดินไปกินน้ำกินดินโป่งจะเป็นเป้าที่ชัดเจนให้เราซุ่มยิงมันได้ เตรียมการกันไว้ดังนั้นแล้วก็ต่างพากันเดินกลับลงไปยังกองม้าต่างของพวกตนกินข้าวมื้อเย็นกันอิ่มแล้วก็กำชับลูกน้องบริวารทุกๆคนขึ้นว่า พวกแกทั้งหลายเดี๋ยวข้ากับซิ่วจะไปซุ่มยิงกวางในป่าพวกแกจงดูแลกองม้าต่างของพวกเราให้ดีข้าจะกลับมาก่อนเที่ยงคืน กำชับสั่งลูกน้องแล้วก็สะพายปืนเดินกลับไปยังดอยพระธาตุดำอย่างรีบเร่งพอไปถึงก็มืดค่ำพอดีมุดมอดเข้าไปในซุ้มพุ่มไม้แล้วรอคอยให้เก้งกวางลงมากินน้ำ ป่ามืดรอบตัวเงียบวังเวง ลมป่าก็หยุดนิ่งไม่พราวพัดบรรยากาศสงบสงัดไม่มีเสียงร้องของรีดดิงเรไรใดๆเลยเป็นที่น่าพิศวงคนทั้งสองเคยค้างแรมคืนในดงดอยมามากมายหลายเมืองหลายตำบลแต่แดนป่าทุกแห่งหนไม่มีบรรยากาศที่วังเวงน่ากลัวเหมือนอย่างนี้ นายฟ้านเริ่มเอะใจสังหรณ์ใจต่อความผิดปกติของป่าบนดอยพระธาตุดำนั้นอดทนนั่งซุ่มกันอยู่จนใกล้3 ทุ่มก็บังเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นนั่นคือป่าที่เงียบมานานตั้งแต่หัวค่ำ ก็เริ่มมีสัญญาณเสียงคล้ายคนกู่ร้องเรียกขึ้นมันดังมาจากต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้ ต้นไม้ต้นหนึ่งพูดขึ้นว่า ถึงเวลาแล้วพวกเราไปจัดการกับพวกคนในกองคาราวานม้าต่างขนฝิ่นนั่นกันเถอะ พวกมัน พากันมายิงปืนมาล่าสัตว์ มาลบหลู่องค์พระธาตุ ไอ้พวกคนใจร้ายต้องจัดการให้พวกมันได้รู้สึก มีเสียงอีกเสียงหนึ่งพูดตอบรับขึ้น ไป ไปกันเถอะ แล้วทันใดนั้นทั้งนายฟ้านและนายซิ่วก็ขนลุกสู้กรูเกลียวไปทั่วทั้งร่างเพราะได้เห็นกับตาว่าที่โคนไม้ใหญ่ๆทุกต้นมีเงาร่างของผู้คนชายบ้างหญิงบ้างพากันก้าวเดินออกมา คุณพระช่วย ทันทีที่แลเห็นก็รู้ว่ามันเป็นภูตผีจากต้นไม้มันเดินออกมาจากต้นไม้แต่ละตนมีรูปร่างสูงใหญ่เป็นเงาดำทะมึนน่าสะพรึงกลัวกันทั้งสิ้นภูตผีป่ากู่ร้องเรียกกัน กู กู แล้วเดินตามกันไปเป็นแถวๆมุ่งหน้าลงไปยังกองคาราวานม้าต่างที่พักแรมกันอยู่ด้านล่างบางตนร้องคำรามตะเบงเสียงดังโหยหวนชวนให้สยดสยองใจหลายตนถือคบเพลิงชูส่องแดงโร่โร่เดินผ่านพุ่มไม้ที่คนทั้งสองนั่งกลั้นใจตัวสั่นเทาอยู่ เห็นดวงตาของมันแดงราวกับแสงไฟหน้าตาของมันดุร้ายล้วนแต่เป็นผีป่าที่น่ากลัวทุกๆตน นายฟ้านกับนายซิ่วตัวสั่นสะท้านด้วยความกลัวภูตผีนับสิบสิบตนกำลังพากันไปยังกองม้าต่างของพวกเขาแล้วคนทั้งสองรอคอยจนแน่ใจว่าพวกผีเหล่านั้นผ่านพ้นไปจนหมดไม่มีเหลืออยู่จึงพากันค่อยๆย่องสะกดรอยตามลงไปในระยะห่างไม่ให้ภูตผีเหล่านั้นได้รู้ตัว ฝ่ายผู้คนในกองคาราวานฝิ่นหลายคนกำลังนั่งจับกลุ่มกันสูบฝิ่นอยู่ก็มีนั่งเล่นการพนันกันอยู่ก็มีส่งเสียงพูดจาเอะอะหัวเราะกันลั่นยังไม่ทันพากันหลับนอน ทันใดนั้นคนบางคนแลออกไปยังป่ามืดได้แลเห็นคบเพลิงคบไฟจำนวนมากส่องสว่างโร่วูบไหวออกมาเป็นทิวแถวในระยะไกลก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นพวกโจรจะเข้ามาปล้นฝิ่นจึงตะโกนบอกกันและกันยังตกใจว่า มีคนมากมายกำลังลงมาจากดอยนั้น มุ่งตรงมาทางนี้ คงจะเป็นพวกโจรป่ามาปล้นฝิ่นเตรียมตัวต่อสู้กันเร็วเข้า คนในกองคาราวานทุกคนต่างลุกพรวดพราดวิ่งกระโจนเข้าที่กำบังหลังต่างบรรทุกฝิ่นแล้วหมอบนิ่งจ้องปืนไปยังคบไฟนับร้อยดวงที่มุ่งตรงมาเมื่อเข้ามาในระยะใกล้ได้แลเห็นชัดว่าอะไรเป็นอะไรคนนับร้อยที่ชูคบไฟอยู่นั้นไม่ใช่คนแต่เป็นผีป่าที่น่ากลัว คนในกองม้าต่างก็พากันสยองขนอุทานร้องด้วยความตกใจสุดขีดว่า ผีผีป่า แล้วเสียงปืนนานาชนิดก็ดังเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างระงมขึ้นจากปืนกระบอกโน้นกระบอกนี้จนสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งภูดอยแต่ภูตผีเหล่านั้นก็ไม่สะดุ้งสะเทือนพากันรายล้อมประดาหน้ากันเข้ามาคำรามร้องบันดาลเสียงให้น่ากลัวจนขนลุกขนพองสยองเกล้าเสียงปืนเสียงร้องเอะอะของผู้คนทำให้ฝูงม้า60ตัวที่นอนอยู่ต่างตกใจแตกตื่นหมาทั้งหมดกระโดดพรวดพราดตัวที่ดึงเชือกขาดก็วิ่งกระโจนชนกระโจมเหยียบต่างบรรทุกฝิ่นและเหยียบคนทั้งหลายที่หมอบนิ่งยิงปืนอยู่ให้กระจัดกระจายวุ่นวายกุลาหลกันไปทั้งสิ้นตะเกียงน้ำมันดวงเล็กๆหลายดวงที่คนสูบฝิ่นตั้งไว้ล้มกลิ้งลุกไหม้พรึบลามติดหญ้าแห้งใบไม้แห้ง แล้วแผดเผาต่างบรรทุกฝิ่นหลายใบผู้คนร้องตะโกนด้วยความตกใจพวกม้าต่างก็กระโจนวิ่งวนเพ่นโผนหายไปในความมืด รอบนอกค่ายก็เต็มไปด้วยเงาดำๆของภูตผี ค่ายพักของกองคาราวานม้าต่างขนฝิ่นกองนี้ประสบความวิบัติแล้ว เมื่อฝูงม้ากระเจิงไปผู้คนก็ต่างขวัญหายวิ่งหนีเอาตัวรอดไปคนละทิศคนละทางพักเดียวเท่านั้นเสียงอึกทึกครึกโครมก็เงียบลง เสียงม้าเสียงคนเสียงปืนเงียบหายไปเหลือเพียงเสียงภูตผีที่ดุร้ายที่ต่างยังตะโกนกู่ร้องก้องบอกต่อๆกันว่า พวกมันหนีไปแล้ว พวกมันหนีไปแล้ว จากนั้นกระบวนภูตผีป่าเหล่านั้นก็ถือคบเพลิงเดินตามกันกลับขึ้นไปยังดอยพระธาตุดำเป็นทิวแถว เสียงกู่ขู่คำรามดังแว่วมายังน่ากลัวอยู่ตลอดเวลา ฝ่ายนายฟ้านนายซิ่วหมอบนิ่งอยู่หลังโขดหินตัวสั่นหวาดกลัวแทบจะขาดใจ พอกระบวนของพวกผีผ่านไปก็ต่างวิ่งลงไปยังที่พักกองคาราวานของตนเมื่อไปถึงก็ใจหายวูบวาบแสงไฟที่ลุกโพลงอยู่กลางค่ายส่องให้เห็นความหายนะที่ปรากฏอยู่ต่อหน้านายฟ้านถึงกับตกใจตัวสั่นเสียใจที่เห็นทรัพย์สินเงินทองของที่หวังทั้งหลายรวมทั้งม้าต่าง60ตัวสูญหายไปหมดสิ้นคนทั้งสองตัวสั่นเทาประดุจลูกนกที่ป่วยไข้นั่งซบเซาอยู่ข้างกองไฟตัวสั่นสถานเฮือกเฮือกเฝ้าฟังเสียงภูตผีร้ายที่คำรามแว่วมาจากแดนไพรตลอดทั้งคืน กระทั่งฟ้าสางรุ่งแจ้งก็ส่งเสียงกู่ร้องเรียกหากันและกัน ผู้คนที่อกสั่นขวัญหายซุ่มซ่อนอยู่ใกล้บ้างไกลบ้างต่างก็ค่อยๆพากันหวนกลับมาทีละคนสองคนแต่ม้าจำนวนมากมายกว่าครึ่งได้สูญหายไปในดงดอยไม่อาจจะติดตามหาให้ครบถ้วนจำนวนได้ นายฟ้านจึงจำใจนำพาผู้คนและม้าต่างบรรทุกฝิ่นที่เหลือเดินทางไปด้วยความร้าวรานใจต่อภัยพิบัติของพวกตน พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทย แบกกรดสะพายบาทเดินเรื่อยออกมาจากหุบเขาลึกเขตเมืองน้ำตู้ ตอนบ่ายๆก็ได้สวนทางกับกองคาราวานม้าต่างขนฝิ่นที่อยู่ในสภาพอิดโรยขวัญกระเจิงของนายฟ้านชาวจีนฮ่อ คนคุมม้าต่างคนหนึ่งพูดภาษาไทยใหญ่ได้ได้มีน้ำใจพูดบอกท่านขึ้นว่า เจ้าบุญหนทางข้างหน้าตรงดอยป่าพระธาตุดำมีภูตผีที่ดุร้าย เมื่อคืนที่ผ่านมาพวกผีเหล่านั้นมันโจมตีทำร้ายกองม้าต่างของพวกเราจนแตกกระเจิงม้าต่างสูญหายไปเกินครึ่งเหลือกันเพียงเท่านี้ท่านจงอย่าไปทางนั้นหาทางเลี่ยงอ้อมไปทางอื่นเถอะ บอกแล้วก็รีบเดินจากไปทันทีไม่รอช้า ขอบใจโยมขอบใจมากนะที่บอกเตือนพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยยืนหลบข้างทางจนกองม้าต่างขนฝิ่นของคนจีนฮ่อกลุ่มนั้นผ่านพ้นไปแล้ว ท่านก็ก้าวเดินไปตามเส้นทางสู่ดอยพระธาตุดำเสียงคำเตือนเรื่องภูตผีป่าที่ซุ่มซ่อนอยู่บนดอยเบื้องหน้ายังก้องอยู่ในหู ท่านรับรู้ท่านได้ยินทุกประการแต่ท่านไม่หวาดกลัวท่านคิดว่า ตายเป็นตาย ตายเป็นตายเรายอมมอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้าแล้ว เราไม่กลัวความตายดอก กลัวก็ต้องตายไม่กลัวก็ต้องตายทุกๆคนต้องตายอยู่ดีไม่มีใครหนีความตายได้พ้น ทุกๆคนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนพาลทั้งบัณฑิตทั้งมั่งมีและยากจนทุกๆคนล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้า ภาชนะดินที่นายช่างหม้อกระทำแล้วปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ทั้งสุกทั้งดิบทุกชนิดต่างมีความแตกพังเป็นที่สุดฉันใดชีวิตสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้น จะต้องมีความตายเป็นที่สุดทุกๆคน หันทธานิภิกขเว อามันตยามิโววยธัมมาสังขารา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะขอเธอทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด พระภิกษุหนุ่มพิจารณาพระธรรมคำสอนดังนั้นแล้วก็ก้าวเดินไปเดินไป จนกระทั่งใกล้ค่ำก็บรรลุถึงชายดอยอันเป็นที่ตั้งขององค์พระธาตุเจดีย์ดำท่านเห็นร่องรอยความวิบัติของกองคาราวานม้าต่างขนฝิ่นก็ประจักษ์รู้ว่าคนกลุ่มนั้นพูดจริงไม่ได้โกหก แต่ท่านก็ไม่วิตก แบกกรดสะพายบาตรก้าวเดินขึ้นไปยังองค์พระธาตุเจดีย์ดำที่ตระหง่านอยู่บนดอยเหนือหมู่แมกไม้นั้น เมื่อก้าวย่างขึ้นไปก็แผ่เมตตาพรหมวิหารไปทุกย่างก้าวแผ่ไปโดยทั่วแผ่ไปไม่ได้มีประมาณ พระภิกษุหนุ่มก้าวเดินขึ้นไปจนถึงองค์พระธาตุเจดีย์ที่เก่าร้างกลางสันดอยนั้นท่านเดินไปทรุดตัวลงต่อหน้าองค์พระธาตุวางกรดปลดบาตรลงบนพื้นแล้วคุกเข่าประนมมือนบน้อมไหว้ด้วยความเคารพอย่างสูงสุด ประดุจดังมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่ณเบื้องหน้า ท่านก้มลงกราบ กราบ กราบสามหนแล้วกล่าวคำวันทาองค์พระธาตุเจดีย์ วันทามิเจติยังสัพพัง สัพพัฏฐาเนสุปฏิทิตัง สารีริกธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสกลังสทาข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระพุทธเจดีย์ทุกพระองค์ที่ประดิษฐานไว้ดีแล้วในที่ทุกแห่งขอกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุขอกราบไหว้พระศรีมหาโพธิ์และขอกราบไหว้พระพุทธรูปทั้งหลายทั้งสิ้นขอกราบไหว้ในการทุกเมื่อเทอญ สาธุ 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 ก้มกราบทำความเคารพอีกสามหนกราบด้วยกายกราบด้วยใจ แล้วก็ลุกขึ้นไปปักกลดณที่สมควรห่างออกไปเล็กน้อย จากนั้นก็ไปส่งน้ำกรองน้ำในแอ่งน้ำหลังองค์พระธาตุมาไว้ดื่มพอมืดค่ำลงก็สวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วเจริญภาวนาพระกรรมฐาน พระภิกษุหนุ่มเจริญศีลเจริญธรรมแผ่เมตตาออกไปโดยทั่วบารมีธรรมอันไพศาลเต็มไปด้วยพระสังฆคุณ9ประการของท่าน คือสุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดีคืออุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตรงคือยายะปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติเป็นธรรมคือสามีจิปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้วคืออาหุนายโยเป็นผู้ควรแก่ของสักการะบูชา คือปาหุนายโยเป็นผู้ควรแก่ของต้อนรับคือทักขินายโยเป็นผู้ควรแก่ของทำบุญ คืออัญชลีกรณีโยเป็นผู้ควรแก่การทำอัญชลี คืออนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสะ คือเป็นเนื้อนาบุญของชาวโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า คุณอันงาม9ประการของท่านนี้แผ่ไปจนทั่วป่าดงพงไพรบังเกิดความสุขร่มเย็นไปทุกแห่งหน รุกขเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในวิมานต้นไม้บนดอยนั้นนับร้อยต่างได้รับรู้ถึงคุณธรรมอันงดงามของท่านเมื่อรับรู้แล้วก็พากันมาจนลานหน้าพระธาตุดำสว่างไสวเจิดจ้าไปทั่วบริเวณกลิ่นเทพบุตรกลิ่นเทพธิดากลิ่นดวงดอกไม้ทิพย์หอมฟุ้งไปทั่ว เหล่าเทพพยดาทั้งหลายต่างเนรมิตเทียนทิพย์ดอกไม้ทิพย์บูชาพระธาตุเจดีย์ดำสว่างไสวระยิบระยับพราวพรายงดงาม พระภิกษุหนุ่มแสดงธรรมโปรดเหล่าเทวดาด้วยเทวธรรมอันเป็นบทที่ว่า หิริโอตตัปปะสัมปันนา สุกะธัมมะสมาหิตาสันโตสัปปุริสาโลเก เทวะธัมมาติวุจเร ดูก่อนเหล่ารุกขเทวาทั้งหลาย สัตบุรุษคือคนดีทั้งหลายย่อมเรียกบุคคลที่สมบูรณ์พร้อมด้วยหิริโอตตัปปะคือความละอายต่อความชั่วคือความเกรงกลัวต่อบาปสมาทานแล้วซึ่งธรรมขาวอันเป็นความดีความผ่องใสนี้ว่าเป็นผู้มีเทวธรรมคือธรรมที่ทำให้บังเกิดเป็นเทวดาขอให้ท่านทั้งหลายจงยึดมั่นในพระรัตนตรัยและเทวธรรมอันเป็นธรรมขาวตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดให้มั่นคงเถิด สาธุ พระคุณเจ้าสาธุ รุกขเทวาทั้งหลายในแดนป่าต่างพากันอนุโมทนาก้มกราบ เทวดาบางตนก็เอ่ยถามขึ้นว่า พระคุณเจ้ากำลังจะไปที่ใดหนอ อาตมาจะไปเมืองแสนหวีท่านรุกขเทวา สาธุพระคุณเจ้าเป็นบุญของพวกเราที่พระคุณเจ้าธุดงค์ผ่านมายังดอยนี้ นานแล้วที่พวกเราไม่มีโอกาสได้ทำบุญกับพระผู้ทรงศีลทรงธรรมพรุ่งนี้ขอนิมนต์ท่านเป็นเนื้อนาบุญรับภัตตาหารจากพวกเราทั้งหลายด้วยเถิด เจริญพรโยมรุกขเทวาพวกท่านทั้งหลายอยู่บนดอยแดนป่าแห่งนี้มานานแล้วหรือหนอ พระภิกษุหนุ่มถามพวกเขา นานแล้วพระคุณเจ้าหลายร้อยปีแล้วพวกเราเฝ้ารักษาองค์พระธาตุเจดีย์ กราบไหว้พระธาตุเจดีย์ดำองค์นี้อยู่เสมอเพื่อต่อบุญ เหล่ารุกขเทวาพากันตอบ เมื่อบ่ายนี้อาตมาได้พบกับคนกองม้าต่างหมู่หนึ่งคนเหล่านั้นพูดด้วยความหวาดกลัวว่าดอยแห่งนี้เต็มไปด้วยภูตผีจริงหรือไม่ รุกขเทวาเหล่านั้นเมื่อได้ฟังก็พากันยิ้มและหัวเราะ พระคุณเจ้าภูตผีเหล่านั้นคือพวกเราเองพวกเราแปลงกายให้น่ากลัวเพื่อขับไล่คนเหล่านั้นให้พ้นไปจากที่นี่ พวกคนเหล่านั้นเป็นคนใจร้ายมาล่าสัตว์มาเอะอะมาสูบฝิ่นโวยวายอยู่ในแดนป่าอันศักดิ์สิทธิ์นี้พวกเราจึงขับไล่พวกเขาไปส่วนคนดีคนมีศีลธรรมพวกเราไม่ทำร้ายข่มขู่เลยพระคุณเจ้า สาธุขออนุโมทนา ท่านรุกขเทวา พระภิกษุหนุ่มกล่าวชื่นชม คืนนั้นทั้งคืนเหล่ารุกขเทวาต่างพากันบันดาลกลิ่นทิพย์สุคนและเสียงดนตรีอันเป็นทิพย์ให้รวยรินบรรเลงบูชาพระสังฆคุณตลอดทั้งคืน พอรุ่งเช้าตะวันขึ้น พวกเขาก็ปรากฏกายเป็นมนุษย์ชายหญิงรูปร่างหน้าตางดงามนุ่งขาวห่มขาวเหมือนกันทั้งหมดมีจำนวน100 กว่าคนยืนเรียงแถวใส่บาตรให้พระธุดงค์หนุ่มจากเมืองไทยด้วยความเคารพยิ้มแย้มศรัทธา ภัตตาหารของพวกเขาเหมือนกันทุกคนเป็นข้าวสุกสีเหลืองกลิ่นหอมกรุ่นอบอุ่นฟุ้งคนละช้อนคนละช้อนน้อมตักลงใส่บาตรของท่านจนครบทุกคนพระภิกษุหนุ่มกลับไปนั่งฉันจากนั้นก็ให้พรที่หน้ามุ้งกรด รุกขเทวดาทั้งหลายนั่งลงประนมมือรับพรด้วยความปลื้มปิติในกองบุญที่พวกตนต่างได้กระทำบำเพ็ญ สาธุ เสียงอนุโมทนายินดีของรุกขเทวดาพากันสาธุการสนั่นลั่นไปทั่วดงดอยไพรสนพลังแห่งบุญที่ได้ถวายทานแก่ผู้ทรงศีลทรงธรรมอันอำไพได้ดลบันดาลให้กายทิพย์ของพวกเขาต่างเรืองรองผุดผ่องใสมากขึ้นในทันทีทันใดกันทุกๆตน เป็นบุญของพวกเรายิ่งนักที่พระคุณเจ้ามาโปรดพวกเราบนดอยพระธาตุดำในวันนี้ พวกรุกขเทวาผู้ได้เพิ่มเติมบุญกุศลต่างพากันก้มกราบ พระภิกษุหนุ่มกล่าวอำลาพวกเขาแล้วก็ก้มกราบลาพระธาตุเจดีย์ดำแล้วแบกกรดสะพายบาตรค่อยๆก้าวเดินออกจากถิ่นสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้นห่างออกไปห่างออกไปท่ามกลางความรักความอาลัยของเหล่ารุกขเทวาทั้งปวง ลาก่อนพระคุณเจ้า ลาก่อนขอให้พระคุณเจ้าจงเจริญศีลเจริญธรรมเป็นเนื้อนาบุญของโลกยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิดสาธุ สาธุ สาธุ